แปด
แปดครับ โอ้โหเอาไปเลยยี่สิบ
ยี่สิบ
มึงไม่ให้เล่นนะใช่ไหมเนี่ย รอ
เริ่มหลังอีกนะเขาได้โปรเทคก่อน
ไลท์จั่วหนึ่งสกิลโซชาร์จ
แวนบอกหมื่นไม่แวนบอกหมื่นครับ
ไปประมือใช่ไปประมือ
จบเธอเลย
แวนพลังหายแล้ว
หมดกัน รีบมาทำไมเนี่ย
ได้ชัวร์
อืม
อืม
รีบมาทำไม
มาให้แวนบวกหมื่นตอนต้นเกม
จะร้องไห้อะ
ลงกดเทคเลยผมรีบฆ่าตัวตาย
กดโทเค็น
เพิ่มเว็บหน่อย
โนสนโนแคร์
แปดพันครับ
ปล่อยเลย ทีดิ
เฮ้ยอย่าได้ขนาดนั้น
อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ประชดชีวิต
หมื่นครับ
ปล่อยเลยประชด
โอเค ผ่านแล้วครับ
จัว รู้ละมันต้องเล่นอย่างนี้ ไลท์โซชาร์จ
ไอ้แต่รอบนี้ดีอยู่
บวกหมื่น
อ๋อเป็นรอบที่ตีได้
โอ้น่าสงสารแล้ว
ตกใจนึกว่าแบบว่าชาร์จตอนจบเทิร์นไง
ก็ใช่นะ ปง คอใบนี้จากกับคอโซกับสู่ความ
อืม
อืม คอแล้วกัน
อืมพอแห่แล้ว
ในโซมีการ์ดเกรดสามซึ่งตัวนี้ยังไงล่ะ แค่เกรดสามในโซบวกห้าพัน
โนสิบสาม
มาแบบดื้อๆ แอคแท็ก
เอาเลยครับ
เก้าพันตีข้าม
อ่าให้เลยครับ
ได้เช็คนั่นไง
โอเค
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ได้เล่นแล้ว
เก้าพันตีแวน
เข้าครับพลังแวนโอเค
ระวังแวนว่ะ
อยู่ตัวหนึ่ง
จับเธอเลย
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
สแตนแอนด์รอโอ้นี่หนักกว่าอีกไลท์สกิลได้พอเคนครับ
โอเคเก่าๆ
ลองอีกครับเรียกอีก
อืม เรียกของไม่สิ้นสุดนะครับ
เออลองครับส
โอ
อ
กิลครับ
ื
้
ม
ห้าพันห้าพันแล้วก็ชวนหนึ่ง
โอเค
ไม่ดีไม่ชัว
ปั๊มของรัว
ลงเลย
โอ้
บวกหมื่นห้า
เล่นอีกแล้ว
หมื่นห้าจบละ
โอเคจะตีแล้วครับ
ใช่ครับ
สิบห้าแวนครับ
ปล่อยเลยครับกาดไม่ไหว
โอ้ ดอ
โดย
ยังได้ดอย
ให้ข้างนี้ครับจุด
ดาเมจเช็คไม่มี
อืม
ข้างนี้บวกไปหมื่นเป็นยี่สิบห้าสามสิบห้าแวนครับ
สามห้าแวน ปล่อย
สามสิบครับ
สามสิบอ๋อ อืม การ์ดอินเตอร์เซ็ปสามสอง
โอเคผ่านแล้วครับ
สแตนและจัว ไลท์ กีโปรเทค
ในโปรเทคแล้ว ดันแดมได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
คอ คาร์บาส เอาตัวเองเข้าโซ เปิดเจ็ดหาเกรดสามสองใบขึ้นมือ
โหหาของ
ไม่เจอ
อ้าว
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 แบบหมดอนาคตแล้วไม่มีของเล่นนะเวเนย ก็ร้องไห้ ไม่มีของอะไรเลย
พอดวงแย่ปุ๊บเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
หมดแล้วชีวิต หมดหวังแล้วจริงๆ เศร้ามาก attack เลย สิบสองตี van
อ่าเข้าเลยครับ
twin drive เช็ค
ท่านฮิวฮิวฮิว
second heal พลังข้าง
เดี๋ยวแดมเดียวนะไม่มีครับ
ยี่สิบสามตี van
อืมรับครับ
อือฮึ
ไม่มีครับ
จบ turn
Stand and draw ไลท์ครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มันควรอยู่ rear นะ
จริง
ไลท์ไปก่อนไลท์ไปก่อน
อืม
พอครับให้ข้างไหนดีอืมข้างนี้แล้วกัน
แปลกยิบแปลกยิบ
แล้วก็กดเทคมะเขือเทศค่าโทเค็นสองตัวตัวหนึ่ง
อืม ผมเวยโทเค็น
บวกหมื่นบวกหมื่นครับ
เพื่อเรียกบูอาย
อืมอืมขอได้ไหมนะเก็บมือไว้กันก่อนไปตีแล้วครับ
เชิญครับ
ไอ้นี้หมื่นตีนี่ครับ
ปล่อย
นี้สอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาจะบวกห้าพันตลอดนะ
มันบวกห้าพันมันเป็นเอฟเฟกต์คอน
เอามาคอนโอเคครับงั้นเอาแวนตีแวนครับ
ปล่อยเลย
ฮิว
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 ทิกเกอร์ฮิวได้
ได้
ให้นี่เลยแล้วก็ฮิว
ฮิวได้ นี่พี่มีสามแดม อยู่เช็ค
อืม
อืม
อีที่ผมรับแดม
แต่เวทเช็คฮิว
โอ้ย
ฮิวฮิวกันหน่อยฮิวมา
ฮิวมาฮิวกลับ
ฮิวมาฮิวกลับไม่โกง
ไม่โกง
จากนั้นนี่ก็ตีข้างเข้าอยู่ตีครับยี่สิบ
ยี่สิบเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
สิบ
อ๋อสิบ
สิบ
สาม
สาม
ห้าอ่าสิบสาม
ปล่อย
อันนี้ยี่สิบห้าครับตีแบบ
ยี่สิบห้าเหรอ ปล่อยแล้วกัน เช็คไม่มีโอ
โอเคผ่านแล้วครับ
ไปแล้ว ได้แล้วจั่ว จะรักอะไรกูขนาดนี้วะเนี่ย ไลท์ รักกันจริงๆ
โปรเทคโอ้ยเต็มมือเลย
โอเค
อืม คอ สกิล เอาใบนี้จากดอกเข้าโซ
อ๋อเลือกจะแดมจากดอกก็ได้เนาะ
คอนี่ ใช่ สกิล คอร์ดบาร์ เอาสูมือโคนกับใต้กอง โซชาสาม
อ๋อ
ทิกเกอร์สิ
อื
ห้าพัน
ม
อ๋อเขาเป็นสองนะฮะ
เฮ้ย
โอ้
ห้าพัน
ห้าพันบวกหมื่นห้าพัน
ห้าพัน
บวกหมื่นห้า
แจ็คพอต
เป็นไงล่ะ
แจ็คพอต
อืม
เป็นไงล่ะ เออเหนื่อยเลย
เขาเรียกว่าสายก่อร่างสร้างตัว
ก่อร่างสร้างตัวจริงๆ ไม่ใช่นะ รอบที่แล้วมันอยู่บนกองเยอะ
อืม บนกอง
ไม่สิ มันอยู่แถวกลางๆ เพราะว่าบางบนอ่ะ พี่จะโซชาร์จไปเรื่อย ไม่เจอเกรดสองเลย แล้วจะตียังไง
อันนี้ที่สองเจ็ดสองสี่ไอ้ที่บวกพลังนั้นบวกแค่เรียนใช่ไหมครับ
บวกแค่เลีย
อ๋อโอเค
มันบวกแค่เลียสาม อืม Attack Phase
โอเคครับ
สองหมื่นสี่ตีแวน สองหมื่นห้า
อืม ให้สองหมื่นเลย
แวนการ์ดตี ตีข้างนี้
เออเอาเลยครับ
Twin Drive First Check Second Check ไม่มี นี้ ตีแวนยี่สิบเจ็ด
อืม เข้าครับ ไม่มีครับโอ้ยมาไม่เคยเจอเลย
จบเทิร์น
Stand and draw ครับ โอเคไลท์สเฟียครับ
ดากอนสเฟีย มีเมียแล้วเลย
คอร์ส อืม คิวแวนเลยครับคาราบันหนึ่ง
อืม
ห้าเพื่อนหนึ่งคนเปิดห้า พอได้
อืม
สามไม่เกินสามตัว
อืม
นี่เรียงก่อน เจ็ดสองขึ้น
เรียงแล้ว <laughs> เรียงเตรียมการ
เรียงเตรียมการแล้วพร้อมแล้วจ้ะ
นี่อันนี้ลงนี่ โอเคแถวหน้าบอกหมื่น
โอ้ มาซะสวยเลย
สับใช่ไหม
สิครับถ้าขอจากเด็ก
ไม่นึกว่านึกว่าเอาไปใต้กล่องไม่ใช่โกเนี่ยผมลืม
อืมไม่เอาโกมานะที่จริง
วันนี้ที่สอง อืม
จะลองไหมล่ะ
จบตอนนี้ก่อนเลยครับ
ได้เลย
เนโอใจกันกลัว
อันนี้ วัดหนึ่งครับ จั่วบวกอีกแต่นี้บวกหมื่น
อืม
โอเคจะดีแล้วครับ
เชิญครับ
เป็นสองหนึ่งสามหนึ่งแวนครับ
สามหนึ่งสองขี
เอ้ยคีเดียวเฮ้ยคีเดียว
สามหนึ่งอ๋อ อืม สามหนึ่ง ต้องสี่หนึ่งขึ้น การ์ดแล้วก็เอา จากโซหนึ่งใบการ์ดใบนี้แล้วก็ intercept สามหมื่นไปสี่สองสองได้
โอเคครับผมเช็ค อืมไม่ออกเลย
ผ่านละ
มันก็
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเบิ้ลเจ็ดสามเบิ้ลเจ็ดสาม
เอาแล้ว
เออเก็บไว้
อืม
อันนี้สิบห้ายี่ห้าสามห้าครับ
สามห้า ไหวครับเช็คไม่มี
อันนี้สี่สิบห้าครับ
โปรเทค
โอเคครับ
ทิ้ง ทิ้งคนนี้
โอเค skill ของคนนี้กันนะครับจบ turn ถอด soul หนึ่ง เอาโทเค็นหนึ่งค่าโทเค็นหนึ่งตัวโดดขึ้นมือโอเคผ่านแล้วครับ
อือฮึ
เก็บไว้กันก่อน
แล้วจั่ว อืม ไลท์
โอ้ยเขาจะปิดเกมแล้ว
อีโปรเทค โซชาร์จหนึ่ง
ไม่ทำให้เล่นไปปิดเกมได้แล้วเนี่ย
ห้า สิบสิบสอง สิบสอง คอสิบสาม
โอ้
วัว
แล้วคัตเตอร์บาร์หนึ่ง อีทายเจ้านี่
ไม่นะ
ไปซะ เนี่ยผมว่ามันเป็นเต่ามันตลอดเลย
ไม่ใช่ตา
ตอนมองฝั่งตรงข้ามมันเหมือนเต่าอะมองมาดูดีเอ้าไม่ใช่เต่าด้วยวะ
อันนี้ตอนแรก soul charge มา soul สิบสองใบบวกสองสี่เป็นสามหก
ครับอ๋อคือมันจะบวกแค่ตอนที่เมื่อลงเนาะ
ตอนที่ลงมา soul charge หนึ่ง
เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
อืม
เราสาวกดอพีจี
อ่า attack phase
อันนี้ยังคีย์เดียวอยู่ใช่ไหมครับ
คีย์เดียวหมด
เอาคีย์เดียวหมด
สิบสี่ตี van
ข้ามก่อนดีกว่า สิบสิบสิบแปดครับ
อืม vanguard ตียี่สิบเก้า
เอ่อเข้าเลยครับ
twin drive first check
เอ้ย
second check คี
อุ้ย
โอ้ย
แวนพลังข้าง
คีเดียว อื
โอ้ยกดดันอยู่
มน่ากลัวแล้วนะ
พลังแวนครับถอยไปถอยไปดีกันง่ายๆหน่อย
เอ้ย เอ้ยไม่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 
โอ้โหใบเดียวให้ใบเดียว สวรรค์ให้ใบเดียว
skill counter blast มือหนึ่งใบเข้า soul
ที่เหลือต้องการแล้วบังคับการอะ
ไปเข้า soul ride จาก soul ได้
เอาใครมาเขาคิดอยู่
ride เป็นนาตาเลียแล้วกัน
โอเค
อ๋อ
กิฟ protect นี้คีย์เพิ่มหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไลฟ์ไปตัวเองอีกรอบ
ใช่ อืม ไม่ใช่ ไม่มีเกรดสามตัวอื่นเลย
อ๋อ
อันนี้สิบสองตีข้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ตีไม่เข้าครับ ไม่ตีตี van อย่างเดียวดีกว่า
เอาตีแวนวัด
สองได้
อันนี้แวนเป็นยี่สิบสาม
อืม
เอาสี่สามนะครับ น่าจะมิดแล้วมั้ง
สี่สาม
มีแล้ว
โอเค
ได้ใช่
เช็ค second คีข้าง
โอ
โอ้ย้บังคับการอีกแล้ว อันนี้ได้ไปสองทิกใช่ไหม
สองทิกสามสองสองคีตี van
สามสอง หนึ่งหก สามสามครับ
อืม มือเหลือกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบใบครับ
เชิญครับ ปิดไม่ได้มีมีหนาวอะ
ได้
ศึกเยืดเยื้อจัด
อืมยื้อไปยื้อมา ได้อีกรอบครับ อืมมีโปรเทคกี่ใบครับ
โปรเทคมีสาม
โอ้จะได้ส่งเล่นอยู่แล้วล่ะ
สามเลนพอดีอะ
ข้างดีกว่า
ในโซมีนะ
อืมเปิดเทคแวนนะครับอันตบานครับ
ในโซมีนะ
อ่าเปิดห้า โอ้โหไปแรกก็ไม่ดีละสาม โอ้โห
อืม
คอใบเดียวดีว่ะ <laughs> ไม่ค่อยดีเลย
อืม
เดี๋ยวกลับกองนะครับ
อ่าฮะ
โอ้บวกสองนี้บวกหมื่นครับ
อืมฮึ
มีโปรเทคอยู่แล้วอ่ะ อืม โอเคครับผมจะตีแล้วครับ
นะครับ
อันนี้ตีก่อนยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม ขอจากโซ นี้ ลงสัตว์หนึ่งช่องการ์ดโซห้าใบขึ้นชีบวกห้าพันเป็นยี่สิบเจ็ด
โอเคครับผม skill ตีเสร็จครับ อ่าเรียกโทเค็นสองตัว
อ๋อมาแถวหลัง
น่าจะไปแถวหน้าได้นะ <laughs> อีกเวฟหนึ่งตีครับแปดโอเค
เทค
protect ครับ เช็คนะครับ
เชิญ
โอ้โหเพิ่งมาพวกนี้ให้ข้างครับมี protect ใช่ไหมไม่ได้ครับ
แน่นอน ไม่ต้องคิดเลย
ผ่านแล้วครับ
การจั่ว นั่นไง อืมไม่มีเล่นแล้วจริงๆตีสดๆเลย
โอ้โหเป็นสองสดๆอะ
พากันตีสดครับ
ตีข้างเลย
อ๋อข้างเนี้ยเอาเลยครับ
ปล่อยเนาะ ข้างก็หาย เช็คข้าง
อุ้ยข้าง
second check ฮิว
โอ้ข้าง
โอ
ข้าง
หนีไม่ได้ด้วย
้ ย
ห้าต่อสี่
สามสองสองคีตีแวน สองหมื่น
สามสองพอสองหมื่น นี่ครับผมสามสาม
มือเยอะดีเนาะ
<laughs> ไม่ได้คอเลยเรียกอย่างเดียวเรียกฟรี
เออ
เจออีกใบ นี่ไม่ใช่มีอะไรอีก ลงต้นไม้ครับ skill
อ๋อไม่ไรด้วย
ไม่ได้ไม่มีครับ
ไม่ว่าจะลงเป็นตัวนั้นซะอีกตัวพืช
ลงครับไข่หวาน
อันนี้คือเมื่อลงมาใช่ไหมถึงได้เพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ต้องกด X ก็ได้ครับ
กดแอคก็ได้หรอ
แต่ว่าในกองมันคงไม่มีแล้วเยอะแล้วอะ
อืม เยอะแล้วเนาะ
โบไปหมื่นห้าครับ
โอเค
โอเคแวนตีเบาสุดแล้วครับสิบแปดครับ
หืม
สิบแปดเนาะ
เท่านั้นสิบแปดเท่านั้น ข้างแรงกว่า
สามสอง
สิบแปด
สามสองสองได้
สองใบ
สองได้
เอ้ยหุ้ย
เอาไว้หนึ่งข้าง
พอดี มือกี่ใบครับ
มือเหลือสี่
เฮ้ยมี protect แล้วจังหวะนี้แหละให้แวนไปเลย
โอ้ย
อืม
เช็คครับโอ้โห เสียดาย
วืด
เยี่ยม
ยังไงก็มี protect แล้วนะไม่อยากให้ข้างเขาก็ปล่อยรอบหนึ่ง protect
จะเป็นคนที่กล้าท้าทาย
อืมสิบห้าอันนี้สามห้าครับ
สามห้าเนาะ สกิล
จังหวะนี้ไม่ออกวะนิดเดียวเอง จังหวะเขาสัตว์แต่ว่าขอสองได้แล้ว
นี่สามห้านี้
ไม่การ์ตูน
เออ
ไม่การ์ตูน
ชื่อเพิ่มหมื่นอันนี้เป็นสามเจ็ด
โอเคครับ
หนึ่งบาทอันนี้ไว้ใต้กอง
อันนี้ protect ไหมแรงมาก เอ้ยเดี๋ยวเขาปล่อยก็ได้คิดเดียวเอง
อืม ปล่อย อืม
เฮ้ยดิโย
เฮ้ยดีอยู่
ดิโย
นั่นจั่ว อืมถือว่าตัดสินใจดี พอ
แกมันแต่ว่ายื้อไปยื้อมาซะแล้ว
ยื้อโคเลยตีสิบสามแวนเอ้ยสิบสองตีแวน
เจอเข้าเนาะ เออยี่สิบแปดสิบสองสองได้เหมือนกันมาวัดเหมือนกัน
อืม
เลยเปิดเช็ค
แต่เขามีเปอร์เซ็นต์ออกมากกว่านะเขามีเปอร์เซ็นต์ออก
ตีข้าง
เฮ้ยเขาเอาชัวร์
มากกว่าเฮ้ย
เช็คว่าแหละ
เอาชัวร์เขาไม่เสี่ยงกับเรา
ยี่สิบเจ็ดสองคีตีแวน ขอหมื่นห้า
หมื่นห้าครับ
โอ้
มีเยอะ
เยอะดีเนาะจบเทิร์น
ยืดยืดไป
ไม่จบสักที
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จั่วหนึ่งครับไม่อยากจั่วแล้วตอนนี้
ไม่ต้องเล่นละมั้งสภาพ
ไม่เอาแล้วไลท์ตัวนี้ดีกว่าเอาฟอสแล้ว
ไม่สนอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้
ฟาดฟาดไปก่อน
อืมไม่เคาะ
ฟาฟาแบบป้าป้า
ไม่กดจั่วแล้วน่าจะเดี๋ยวหมดกล่องลงเลย
ขี้เกียจ
วัว
บวกหมื่นห้าครับเทคแวนครับถอดโซ่ครับโทเค็นไม่เกินสามใบตอนนี้บวกคนละห้าพัน
อืม อือฮึ อืม
เดี๋ยวโทเค็นบวกหมื่น
อืม
อะไรเงี้ย
คำนวณพลังมาด้วย
อันนี้เป็นยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเนาะ
แฟนเบาๆไป
อืม ดูกันนะโซมีอะไรบ้าง
ถ้ากดจั่วไปบอกเลยว่ามีโอกาสแพ้เยอะ
อืม อีกข้างนี้ก็เยอะเหลือเกิน
ข้างนี้เท่าไหร่เนี่ย มานับก่อน
อ่ะ นี้สี่สองสองได้
อืม
ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน
ยีพลังใคร
อยู่พลัง
นี่พอมือกี่ใบครับมีโปรเทคไว้หนึ่ง
สี่
กี่ใบ
เขาต้อง ต้องแบบว่า เดือดเลือดพล่านเพื่อจะหยุดข้างนี้แน่นอนให้ข้างเลยครับไม่ให้แวนแล้ว
โอเค
โอ้โหทีนี้ออก
ไงบอกแล้ว
มีโปรเทคไหมครับ
มีหนึ่งใบ
โอ้โหเอ้ย อืมเดี๋ยวเขาก็
ยังพอได้อยู่
ให้ข้างนี้หมดเลย
โอเค
โอเควางซอฟไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นสามอันนี้สี่สิบนะครับ
สี่สิบเนาะกดเทคเลยแล้วกัน
เฮ้ยนี่แรงมากนะครับ
อ่ะไม่ต้องคิดอะโพสพีจี
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยืดอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนึกว่าไม่มีแล้ว
ยืดเยื้อโคตร
โอเคผ่านแล้วครับ
ถึงจะรู้ว่าเล่นไม่ได้ก็เถอะนั่นไง
ฮิว
คอ
โอ
อ๋อ้ เราจะได้จวดได้ฮิว
จบไปชีวิต ไปเลยสิบเจ็ดตีแวนไม่มีอะไรเล่นแล้วจริง
สิจะดีนะ
ผมต้องงัดมาใช้แล้วล่ะ พีจี
อืมดีดี
นี่มือร้อยหลอจากมือสิบกว่าใบ ทวินไดเฟิร์สเช็ค
ครับอุ้ย
เซคันเช็คดอพลังข้าง
โอ้ยังยื้ออยู่
ยังยื้อต่อได้
อะไรครับเนี่ย
อ่ะ ได้อะไรวะ
พลังข้าง
นะ
ยี่สิบเจ็ดตีแวน
ยี่สิบแปดครับยังเหนียวอยู่
อืม
จบเทิร์นนะ
เหนียวอยู่เหนียวอยู่
มียื้อกว่านี้ไหม มีคอด้วยแต่เล่นต่อแล้วกดเทคแวนแล้วครับ
เชิญ
แถวหลังบวกคนละห้าพัน
อืม
มา ตียี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนับกองเลย
อืม เช็คของแป๊บ เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยแล้ว
หมดหมดหวังละ
เดี๋ยวแล้วนะ
โอ้เพิ่งมาเฮ้ยไม่ออกเลย
อืมหิว
ตาย
โอเคขอบคุณมากครับ